สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีวัตถุมงคลนะผมมาให้ชมนะผมเป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในย่ามเล็กๆนี่ฮะ นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ น้องที่ทำงานนำมาให้ชมนะครับผม พอดีมันเป็นช่วงเวลางานก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะครับก็เลยมาถ่ายทำช่วงวันหยุดนะครับผมนี่ครับในย่ามในนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ นี่น้องเอามาให้ชมนะครับว่ามีรุ่นอะไรที่ น่าบูชาบ้างนะครับผม เป็นพระของ พ่อตานะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับผม หลวงปู่ทวด นะครับ นี่เป็นก็เป็น แต่ไม่ทราบบอกวัดอะไรนะผมแต่ก็ขึ้นชื่อว่ารูป ถ่ายว่าเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับผม นะครับ ถึงแม้จะเป็นพระเลียนแบบนะครับนึกถึงหลวงปู่นะผมก็ช่วยให้พ้นภัยจากอันตรายได้นะครับ ก็ให้ศรัทธาแท้นะผม หลวงปู่ทวดนี้ก็ ถือว่าเป็นพระ นิรันตรายนะผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับในการเดินทางนะครับ ก็เห็นนี่ครับเป็นเหรียญ เสมานี่เป็นเหรียญหลวงปู่สิงห์นะผม พระอริยเจ้านะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมรุ่นเจริญพรปี รุ่นเจริญพร88นะผมหลวงปู่สิงห์ธรรมสาโรครับ วัดป่า หนองโบสถ์นะครับผมหนองภูโบสถ์อำเภอตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะผม2558นะครับ พระอาจารย์สิงห์นี้ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นครับเป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่ดุลครับผมอตุโลนะผมหลวงปู่สามนะครับผม ท่านมีพลังจิตที่แก่กล้ามากนะครับ เล่ากันว่าท่านเคยหยุด รถไฟได้เลยนะครับผมพลังจิตท่านนะครับสามารถหยุดรถไฟได้เลยนะครับผม ท่านไม่ค่อยได้สร้างเหรียญนะครับมากมายนะผมอันนี้ก็นะได้เป็นช่วงท้ายๆของท่านนะผมที่ลูกศิษย์ลูกหาท่าน สร้างขึ้นมาให้หลวงปู่ปลุกเสกนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเจริญพรปี 88นะครับเป็นพระอริยเจ้านะครับผม นะครับ ขั้นสูงเลยนะครับผมพลังจิตแก่กล้ามากเลยนะครับ นี่ครับควรหาไว้บูชานะผมถ้าใครมีโอกาสนะครับผม นะครับ มีโอกาสได้ครอบครองก็ ถือว่าโชคดีเลยนะครับผมหลวงปู่สิงห์ธรรมสาโรนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่เป็นเหรียญ พระครูเกษม นี่ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ข้างหลังเป็น พระครู พิพิธสุภกิจ ไม่ทราบที่นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อหลวงพระพุทธโสธร เหรียญพระพุทธโสธรนะครับผม น้องเอามาให้ชม นี่ก็เป็น พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมแต่ก็ น่าจะเป็น เลียนแบบขึ้นมานะผม พระเลียนแบบนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ อันนี้ยัง มีไว้รวยวัด ศรีทรงธรรม ตำบลบึงปลาทู อำเภอบรรพตพิสัยนี่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับแต่เป็นพระแท้นะครับ นี่เป็นพระปรางลีลาทุ่งเศรษฐี วัดหัวเสลาโพธารามครับจังหวัดกำแพงเพชร นี่ครับสวยเหมือนกันนะครับผม เป็น ล็อกเก็ตคุณแม่บุญเรือนนะผมอันนี้เดี๋ยวไว้บูชานะครับพอดีช่างฟ้านะครับทำให้นะผม นี่ก็ได้ทรายทองนะผม มาบรรจุไว้นะ ข้างหลังรูปด้วยนะครับผม นี่ครับ ทรายทองนะครับผม รูปถ่ายนี้ถ่ายที่ จังหวัดราชบุรีครับ ผมจำชื่อวัด ไม่ได้นะครับผมรุ่นนี้ที่ท่านอธิษฐานว่าจะก๊อปปี้หรืออัดกี่รูปนะครับก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดิมนะผมนี่ครับ คุณแม่บุญเรือนตรงเติมนะครับนี่ช่างฟ้า ทำให้นะครับ ขอบคุณนะครับช่างฝาไว้ที่นี่ด้วยนะครับผมช่างฝาเลี่ยมพระนะครับ นี่เป็น พระผงปิดตารุ่นพลิกดวงรุ่นนี้ผมแนะนำเลยนะผมเพราะว่าเพิ่งทำกฐินมาน้องพินนี่นะครับ ทำกฐินที่จังหวัดสุรินทร์นะผมก็ น้องพินนี่ก็เลยแบ่งให้มาองค์หนึ่งนะครับ เป็น ลอง สัมผัสพุทธคุณนะครับผมพลังงานนะครับผมพระองค์นี้มีพลังงานที่ เย็นนะผมพลังงานเย็นมากนะผม ครับ แคล้วคลาดเมตตานะครับเมตตามาอันดับหนึ่งนะครับผมนี่ครับถึงแม้จะเป็นพระใหม่นะครับแต่เจตนาในการสร้างดีนะผมรุ่นนี้ออกให้คนที่ร่วมทำบุญกฐินนะผมก็มีหลายเนื้อนะครับผมนี่ก็ผมได้เนื้อเป็นเนื้อสีขาว ผงงาช้างนะครับ ข้างหลังเขียนว่าพระอาจารย์แคร์นะผมแล้วก็สวนธรรมานุสรณ์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะตอนนี้ท่านกำลังสร้างวัดนะครับกำลังสร้างวัดก็ ขอเชิญนะครับใครที่ อยู่ในแถวนั้นนะหรือว่า ติดตามไปในกลุ่มนะครับผมพระอาจารย์แคร์นะครับผมก็ร่วมสร้างบุญกับพระอาจารย์ได้นะครับผมเป็นพระที่ท่าน ธุดงค์ตั้งแต่เป็น สามเณรครับท่านเป็นลูกศิษย์ของนี่ครับหลวงปู่สิงห์องค์นี้นะผมนี่ครับหลวงปู่สิงห์องค์นี้นะครับ พระดีแห่งจังหวัดสุรินทร์นะผมนี่ครับ กราบไหว้อย่างสนิทใจนะนี่ก็กำลังสร้างวัดนะผมแล้วท่านก็มี พลังจิตที่ แก่กล้ามากครับเวลาทำพุทธาภิเษกหรือว่าปลุกเสกท่านมักจะปลุกเสกเดียวนะผมนะครับ ท่านอายุยังไม่เยอะนะครับแต่คือท่านธุดงค์ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรเลยนะครับผมนะครับ จิตใจอาถรรพ์นะครับกล้าหาญมากนะครับผม นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังสร้างวัดนะผม ที่วัดก็มีพญานาคด้วยนะครับรูปปั้นพญานาคนะครับ พญานาคทั้ง ที่อยู่ในสระน้ำที่อยู่วัดท่านนะก็ช่วยสร้างวัดด้วยนะครับผมช่วยท่านสร้างวัดด้วยนะครับ องค์นี้มีพลังงานนะครับพลังงานเย็นนะผม เมตตาแคล้วคลาดนะครับเหมาะสำหรับ ใครที่มีอารมณ์จริตในด้านโทสะนะครับหารุ่นนี้มาห้อยได้นะครับจะช่วยมากนะครับผม นี่ก็เป็น มิตรหมอครับ หลวงตาขึมนะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับผมท่านเป็นพระที่เก่งในด้านคุณไสยมากนะครับผมท่านที่โดนของโดนอะไรก็ ไปหาท่านนะช่วยขับไล่ได้นะครับผมนี่มีดหมอท่านนี่ก็งานกฐินเหมือนกันครับผม ครับ วัดผักขะนะครับ ที่ลึกงานกฐินปี65หมายเลข212นะผมนะครับ หลวงตาขึมนะครับท่านเก่งมากเลยนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับรูปถ่ายท่าน นะครับ ไม่ได้ตรงนี้ก็ได้สีขาวนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับผมท่านได้เก่งด้าน กันคุณไสยขับไล่คุณไสยนะผม แต่ ก็มีวัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มากมายนะผม ถามเห็นตามสื่อนะครับผมในกลุ่มนะหรือว่า ชาวบ้านในแถวนั้นนะครับ พระครูสุชัยวรธรรมหลวงตาขึมนะครับวัดผักขะ อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีคำหมากท่านนะครับผมท่านเป็นพระที่ เคี้ยวหมากนะครับผมมีคำหมากท่านเป็นพระที่เฉินหลงนะครับผมนักแสดงระดับ ตำนานนะผม ของเอเชียนะครับ เคยไปกราบท่านถึง2 ครั้งเลยนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ได้ชานหมากจากหลวงปู่นี่แหละครับ นี่ครับได้ชานหมากจากหลวงปู่นะครับ ไปครั้งแรกก็กลับมาอีกนะเพราะด้วยประสบการณ์นะผมไม่รู้ว่าเกิดประสบการณ์เลยครับถึงมากราบหลวงปู่อีกครั้งที่2นะผมนะครับ ก็หาโอกาสไปกราบท่านนะครับท่านใจดีนะครับผม นี่ครับ พระผงศิวลีหลวงตาคือไม่ได้เป็นพระใหม่แต่เจตนาในการสร้างดีครับผมนะครับไม่มีพุทธพาณิชย์นะครับ พระทุกองค์ นะครับ เอาไว้บูชางานบุญนะครับผมนี่ก็เป็น เหรียญ จาก ทางใต้นะครับ นี่ครับ ปี22นะครับผมดูนี่ก็พิธีดีนะครับเคยลง คลิปไปแล้วก่อนหน้านี้ครับเอามาลงอีกนะครับผมอันนี้ติดมานะครับ พระบรมธาตุนะครับ พระพุทธ มิ่งเมืองทักษิณนะครับ ปี2522นะครับ มีภายในซอง มีหลายรุ่นปนกันนะครับผม นี่เป็น ลูกอมมหาจินดามณีนะครับสำหรับพระประหลัดปานนะครับ ของหลวงพ่อเพียรวัดตุกตานะครับผมนะครับ ท่าน นี่เป็นรุ่นใหม่แต่ก็ทำตามตำรับตำราของหลวงพ่อเพียรนะครับผม ตามตำรับตำราของ พระประหลัดปานนะผมนี่ ครับ นี่ล็อก ครับนี่ก็เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ธรรมรังสีรุ่นสุดท้ายนะปี 2546 นะครับผม พระที่มีพลังจิตแก่กล้าอีกรูปหนึ่งครับผมพระที่ท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผม มีพิญญานะครับ ผมเคยได้เหรียญของท่านนะครับ ปีประมาณปี 46 นะครับไปให้เจ้าท่านเจ้าวาดท่านจารให้ครับลงเหล็กจานให้นะครับผมท่านเป่า พวดครั้งเดียวครับผมไฟ แตกเป็นสีปีกแมลงทับเลยนะครับผม นะครับ รุ่นหน้าเกี้ยวนะครับผมตอนนี้เหรียญไม่อยู่กับผมแล้ว หลวงพ่ออ่อนอมโลให้ช่างฟ้า เลี่ยมให้นะครับขอบคุณนะครับผู้ชมทุกท่านเข้ามารับชมด้วยครับผม ก็ฝากติดตามช่องสไตล์คุณประทรด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ